เหรียญพ่อแพรวัดพิกุลทองรุ่นแรก ปีอะไรครับ อ่าใช่ปีศูนย์สองไหมอ่าเดี๋ยวไปดูกันโอเคนะ นี่จำไม่ค่อยแม่นไม่ศูนย์สองก็สองศูนย์ไอ้สองศูนย์ไม่ใช่แน่
ศูนย์สองพี่
ศูนย์สองเหรอหน้าตาเป็นไงไปดูกันสิ อ๋ออันนี้อันนี้เหรียญรุ่นแรกพ่อแพรพิกุลทองใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะคราวนี้ วันนี้ผมได้เหรียญนี้มา เออผมได้เหรียญนี้มา เพื่อนๆว่าเหรียญไหนสร้างก่อนกัน อ้าวเราคุ้นกันในเหรียญนี้หลังยัน เออ
อืม
เอออ่ะมา เพื่อนๆว่าเหรียญไหนสร้างก่อนกัน เอออ่ะมา ทำไมคิดว่าเหรียญในมือผมอ่ะ อืม เออ อ่ะนี่คือด้านหลังนะครับ โทรศัพท์เข้าลูก นี่อันนี้น่าสนใจเลย อัปปะก้า ก่อนปีสองพันห้าร้อยแน่นอน อ้าว เราจะเอายังไงกันล่ะคราวนี้ ตกลงเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จะเกิดปัญหาไหมนี่ อ้าวจะเกิดปัญหาไหมนี่ ขออนุญาตเจ้าของภาพเขาคงไม่ได้ปกปิดนะก็หมายความว่า เขาลง เฟซบุ๊ก ก็คงไม่ได้ปกปิดอะไร คนละบล็อกคนละขนาด
ใช่
คนละบล็อกแล้วก็คนละขนาดด้วย แต่หน้าเดียวกันแต่อันเนี้ยหนุ่มกว่า
อืม
งานนี้น่าจะเป็นงานก่อนปีสองพันห้าร้อย
ใช่
ไม่หรอกครับ การกำหนดรุ่นอ่ะมันกำหนดจากพ่อค้าพระไงไม่ได้กำหนดจากวัด ไม่ได้กำหนดจากประวัติศาสตร์ไงครับกำหนดจากพ่อค้า อ่ากำหนดจากเซลแมน อ่าแล้ววงการเนี้ยก็ถือคำพูดเซลแมนรุ่นพี่ นะครับเป็นตำราไงครับ อ่า แต่ในหลักมาตรฐานสากลโลกถ้าสากลจริงๆอ่ะข้อมูลอะไรที่พิสูจน์ได้เป็นข้อมูลใหม่เขาก็จะทำการเรียบเรียงและจัดลำดับใหม่ ถูกไหม อ่าฉะนั้นเหรียญเนี้ยถ้าผมบอกว่านี่คือเหรียญหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองรุ่นแรก ตัวจริง จะมีดราม่าไหม
อาจารย์โอ๊ตพาหลวงพ่อแพรกลับวัด
อ่า
สองสี่เก้าแปดไหมครับ
คือก่อนปีสองพันห้าร้อยอ่ะ สารระบบนี่ใครเป็นคนตั้งสารระบบพ่อค้าพระหรือสารระบบประวัติวัดพิกุลทอง เออถ้าอย่างนั้นไม่เรียกสารระบบดิก็เรียกว่าไอ้กลุ่มต้องอย่าใช้คำว่าไม่มีในสารระบบนะ
อืม
เพราะสารระบบเนี่ยมันสารระบบอะไร สารระบบประวัติวัด หรือ
อืม
สารระบบที่พ่อค้าตั้งขึ้น เออถ้าพ่อค้าพระตั้งขึ้นอย่าเรียกว่าสารระบบ อ่าเรียกว่าในกลุ่มเซียนพระ นะขอรับ เนี่ย และเอาว่าพ่อแกพ่อแพรพิกุลทองสองเหรียญเนี่ย เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่แกะสมณศักดิ์พระครูศรีสมโสภิต อีกอันพระครูศรีพรหมโสภิต
แกะผิด
อันเนี้ยแกะผิดอัตโนมัติ อันเนี้ยแท้อัตโนมัติแล้วแกะชื่อผิด จึงต้องเปลี่ยนมาแกะให้ถูก
อืม
นี่
ในเว็บอะไร ในรูป
ใช่ครับถ้าไม่ถ้าไม่ไปยึดติดอะไรนะแต่ว่ารุ่นแรกอ่ะไม่ใช่ปีศูนย์สองแล้วล่ะ
ใช่
รุ่นแรกอ่ะต้องเป็นเหรียญเล็กนี่แหละ
มีเก่ากว่านี้
อ่าแล้วสีสม อ่ากับสีพรมเนี่ยถ้าถามผมอ่ะใกล้เคียงกันแหละ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยแกะบล็อกผิดก็เลยต้องมาแกะใหม่ให้ถูก
อื ม
หน้าท่านยังหนุ่มเลย
ลงเลย
แสดงว่าพ่อแพรเก่งตั้งแต่หนุ่มๆเอาว่านี่นี่เคยมีเคยมีการ คือเหรียญเนี้ย ออกมาพักหนึ่ง นะครับ คือเหรียญเนี้ยออกมาพักหนึ่ง มีคนเคยเห็นแหละ อ่า แต่ คนที่ขาย รุ่นแรกเป็นศูนย์สองก็บอกเงียบๆไว้ แล้วคุณจะไปเงียบยังไงไหวอะ
ใช่
นะรุ่นนี้เล่นไหม
ออกวัดไหนครับอาจารย์
เอาง่ายๆว่าใครมีผมซื้อให้เหรียญละสองหมื่นแล้วกันนะ
อืม
ออกวัดไหนก็ออกวัดพิกุลทองกันแหละครับ
ใช่
ถ้าถามผมว่าออกวัดไหนนะ มันอยู่ที่ว่า คุณต้องอันนี้เป็นพระครูศรีพรหมโสภิตแล้ว
อืม
สมณศักดิ์พระครูศรีพรหมโสภิตเนี่ยได้ตอนที่ท่านอยู่วัดไหนล่ะ เพราะเหรียญลงพระครูแล้วอ่ะ เออ เหรียญลงพระครูแล้วอ่ะสมณศักดิ์พระครูเนี่ย ท่านได้ตอนอยู่วัดไหน ท่านอยู่วัดเดียวหรือเปล่า น่าอยู่วัดเดียวนะ
อืม
ท่านบวชที่วัดชนะแล้วกลับมาอยู่วัดพิกุล
ประมาณปีไหนถ้าถามผมนะเก้าศูนย์บวกลบ
ใช่
ลักษณะเหรียญเนี่ยเหมือนเนี่ยนะ
ก็เงินนะโต
ไม่ใช่เหมือนว่าเงินเหรียญเหมือนเหรียญว่าชุ่มแจกแม่ครัว
เออใช่เป็นเล็กๆนะ
เหรียญเล็กเนี่ยงานเนี้ยงานเดียวกับพ่อชุ่ม ท่ามะเดื่อ แจกแม่ครัว อันนั้นเก้าอะไรเก้า
ประชุมราชคาม
พระยุมราชคาม
อืม เก้า
เก้าสี่
สี่
อืมสองสี่แปดสี่เป็นพระครูสัญญาบัตร
ใช่แปดกว่า
พระครูสี่พรหมโสภิต
อ่ะแปดสี่เป็นพระครู ได้รับพระครูปีแปดสี่
ใช่
สองสี่แปดสี่รับพระครูรับตอนนั้นถ้าอยู่วัด น่าอยู่วัดพิกุลทองแล้วแหละ
วัดพิกุลทอง
โอเคเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญวัดพิกุลทองเลย
อืม
ท่านอยู่แค่สองวัดอะวัดชนะแล้วก็กลับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลุงก๊อฟบอกเลยประมาณปีเก้าหก คือแน่นอนเหรียญเนี้ยเก้ากว่า
ใช่
งานเนี้ย ยังไงก็ก่อนศูนย์สอง
อืม
พระครูสี่พรหมโสภิต หนึ่งห้าเป็นพระครูสัญญาสัญญาบัตรพิเศษ
กลายเป็นเดี๋ยวกลายเป็นเหรียญศูนย์สองไม่ใช่แค่รุ่นแรกเลย
เออ เอ้ยถ้าอย่างนี้ศูนย์สองไม่ใช่รุ่นแรกแล้วล่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นะไม่ใช่แน่นอน
แต่ศูนย์สองไม่ลงหรอกถ้ากล้าซื้อเหรียญนี้เหรียญละสี่ห้าหมื่นเนี่ยศูนย์สองไม่ลงแน่นอน
ใช่ วัดชุบวัดเจ้าค่ะเหมือนกันเป๊ะ
โอ้เหรียญมาเหรียญผมคิดว่าหลายคนต้องมี เหรียญเขาไม่ได้ทำมา สองเหรียญสามเหรียญห้าเหรียญหรอก ต้องทำมาหลาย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 ร้อยเป็นพัน แล้วยันแบบเนี้ยยันก่อนปีสองพันร้อยอยู่แล้ว ยันแบบเนี้ยลายมือเดียวกับเหรียญนะเนี่ยไอ้เจ้าแบงค์กดเหรียญนี้ดิ พ่อแดงท้ายหาดก็มีนะยันแบบเนี้ย เนี่ยไอ้ยันแกะตัวแบบเนี้ย แล้วหน้าที่แกะนี่คือหน้าเหรียญหน้าตอนหนุ่มเลย น่าจะน่าน่าจะกลับวัดนะครับน่าจะไม่มีกระแสโต้นะถ้าถามผมนะชื่อชัดฉายาทัด
ใช่
รูป ในเหรียญใช่ไม่น่าจะมีดราม่าครับก็ต้องไปรอดูว่าจะมีดราม่าหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เจอเหรียญแล้วต้องไปรอลุ้นดราม่าอีก ไม่ใช่ไม่ยอมเปิดเผยหรอกเขาเคยเห็นหรือเปล่าหรือเห็นแล้วอ่ะเขาคิดว่าไม่ใช่พ่อแพรก็เลยปัดทิ้งไป อ่ะนะครับก็ถือว่า ผ่านไปอีกหนึ่งเหรียญ นะแต่เชื่อเถอะแฟนเพจผมเนี่ยหยิบมาปุ๊บเข้าใจง่ายเข้าใจกันได้หมดแล้วครับว่าเป็นเหรียญอะไร ใช่ไหมนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมเจอปุ๊บอะผมซื้อเหรียญละสองหมื่น ใครมีก็หามาขายผม เอาราคาเนี่ยกำหนดก็คือผมกำหนดความชอบความชื่นชมของผมเอง นะครับ อ๋อมีคนใส่ประวัติพ่อแพรมาด้วยสุดยอดนะครับเนี่ยเนี่ยคือเรื่องราวของ การเล่นพระเครื่องที่แบบเป็นบรรยากาศสนามพระจริงๆนะ อ้าวเหรียญละสองหมื่นไปหามาขายผมได้ ขอบคุณครับที่ช่วยกันแชร์